สวัสดีค่ะน้องๆ เอฟ ซี วันนี้เราก็มาอยู่ใน Grow a Garden นะฮะ พี่เตรียมของครับประมาณนี้เลย และตอนนี้มันกำลังจะมาแล้วคำว่าความลำบากมันกำลังจะเริ่มต้นแล้วเนาะ อันนี้เลยแหละพี่แบบโอ้ย มาแล้วเดมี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  มาค่ะเว้ยมาแล้ว พี่ มาแล้วมาแล้วมา นี่นะพี่เตรียมตัวแล้วนะฮะพี่เตรียมตัวในการซื้อ tomato จำนวนจำนวนอย่างมากนะฮะ แล้วตุนไว้นะฮะ เออพี่ลืมมาดูเมล็ดเลยนะคะพี่ลืมเลยลุงมีเมล็ดอะไรบ้าง โอ้ลุงขอบใจนะลุงลุงลุง อืมเออ โหลุงไม่มี sugar apple อ่ะ ไม่เป็นไรฮะเราไปส่งของกันดีกว่านะฮะ ยายยายขอของอ่ะส่งของหน่อย ยายนี่ เอาเฮ้ยพี่พี่โอต้องรอมัน no no เอาเอาของ โอ้ได้ common เลย เอาก่อน เป็นอันอื่นอีก อีกเยอะแยะนะคะ เงินห้าสิบออโรราพี่ก็ไม่โซ่แล้ว ก็คือจะเอาให้ได้แต้มเยอะก่อนนะ พี่คิดว่านะยังไงพี่ก็ต้องได้ เอ้ย อันนี้คือพี่อัปเกรดมาเยอะเลยนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาอัปกงอัปเกรดตอนนี้มันเป็นเวลาที่จริงจังและที่จริงจังนะกับอีเวนต์อะ เพราะว่าทุกแต้มทุกวินาทีมันมีค่าเพราะว่าอะไรไหม หนึ่งเสียไปแค่คะแนนเดียวกลายเป็นระดับมหาวิทยาลัยอ๋อเลขอย่างหนึ่งขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะฮะ พี่ช่วยพี่ไม่อยากเปิดแอร์และหนาว เปิดพัดลมแทน โอ้แป๊บเดียวเอง อืมโอ้ยโทษเลย Sugar apple แมวติดช็อกอะ อืมส่งไปนะส่งไปไปไป ว้าวไหน คนดีเลยเนาะ โอเคเรียบร้อยแล้ว อู้บาบาบูบาบาเบ้ แคนตาลูปนะคะมันจะได้แต้มเยอะนะน้องแคนตาลูปเนี่ยตัวทำแต้มเลยนะฮะ ทำแต้มแบบ แบบดีมากนะฮะ ยายเอาของไปหน่อย ดูดิฮะดู tomato แค่แป๊บเดียวเองฮะ จะจะพันหนึ่งแล้วอ่ะโอ้โห tomato นี่ดีนะน้อง แป๊บเดียวเองยังไม่นานมากเลย ยังไม่ครึ่งค่อนนาทีเลยฮะดูดิ เร็วมากน้อง ดูดิ นี่ฮะพี่เล่นเก่งนะน้อง tomato seed นะฮะ เอา seed ไปหว่านเองนะฮะ ไป banana แล้วเจ้า banana ที่น้องน้องๆคิดว่าหายไปไหนรู้ไหม อ๋อพี่ตัดทิ้งไปแล้วอะ ราคาก็ไม่ได้ใช้ได้นะ อีเวนต์ก็ไม่ได้อะไรดีเลยไม่เหมือน tomato ราคา ราคาไม่ค่อยโหดแต่ว่าแต่ว่าทำอีเวนต์เนี่ยโหดโหดนะคะบอกเลยโหดมากด้วย โอเค พี่เก็บ tomato ต่อแล้ว ไม่มี โอเคบาบูบาบูบี้บาบาเบ้บาบาเบ้บาบาเบ้อืม เป็นแลกแต้มนะคะนี่ยังไม่ restock เลยนะ ดูดิน้องยังไม่ restock เลยอะน้องดูดิ ดูดิน้อง ยังไม่ restock นะฮะก็ เอ่อ โอเคอีกสี่วิ โอ้ผมรีบเข้าไปที่ตรงนี้เลยฮะ เพื่อที่พี่นะจะมาซื้อโทเมถงสีนะคะโทเมถงโทเมผล โอ้โหเบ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 อุ้ยมีออร่า ถ้าถ้าถ้าติดสถานะอะไรเนี่ยมันจะยิ่งคูณช่วยนะคะมันจะยิ่งมันจะยิ่งช่วยแต้มนะคะอืม เมื่อก่อนพี่ก็จะไม่ค่อยชอบเมล็ด tomato นะฮะ แต่ว่าเมื่อเมื่อมี Summer Harvest ปุ๊บนะ tomato เป็นเมล็ดที่สำคัญมากๆนะในการทำอีเวนต์ ดูดิแป๊บเดียวเอง พี่จะเลแล้วเนี่ย ดูดิแป๊บเดียวฮะ แลมันเริ่มที่สองพันนะฮะ โอ้เจ็ดกิโลป่ะมันเจ็ดกิโลกว่านี้ อ๋อ นี่สองกิโล หรือว่าเจ็ดกิโล ถ้าเจ็ดกิโลคือเป็นกิโลที่หายากมากๆนะฮะ tomato เนี่ย แล้วเจ้า Golden Lilac ยังไม่มีใครได้เลยฮะ เอ้ยได้ก็พิมพ์มาได้เนอะ โอ้บาบาบูบาบาเบ้ อีกสองนาทีหมดนะฮะ แต่ผมก็ทำคะแนนได้เยอะนะฮะ ดูดิ อีกอีกหนึ่งอัน อีกหนึ่ง tomato seed นะดูดิ tomato นี่คือแบบจะเต็มตัวเลยนะฮะ ดูนะฮะ ไปไปจับแล้วแล้วไปปลูก tomato กันนะฮะ ไปปลูก tomato แล้วผมก็เก็บผลผลิตต่อนะฮะ เพื่อเอาไปใส่ อืม ของพี่ยังมี ส่วนพี่ยังมีระดับคอมมอนเลยนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม พี่เอาไปตกแต่ง สิ่งใดในเอกวะ อืม อืม อะโวคาโดนี่อะโวคาโด อู้ เอาไปแลกแต้มให้ฮะ โดดดองดองดอง อืม เดียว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  เดียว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  ไก่มันก็จะเจ็ดนาทีแล้ว อีกสามสิบ ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบหู หูเราเดินเร็วมากฮะ โอเคก็ได้สองพัน ห้าร้อยห้านะฮะ สองพันห้าร้อยห้า สามสอง อันนี้เช็ค summer seed pack summer seed pack honey sprinkler คอลิเดตฟลาวเวอร์ ลิควิด ว้าว อืมใครทุกอย่างในตัว อืม อะโวคาโดหนึ่งอัน เอามาทำเป็นสารทางไม้นะสารทางไม้ ทางไม้ดีก็ของดีนะผมก็จะให้มันดีๆนะฮะแต่ถ้า ทางไม้ตัวนี้ให้ไม่ดีก็ ปัง นี่นะลิควิดนะลิควิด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 ชาวบ้าน มาทำไม เฮ้ยสองอันแล้วนะ อันที่สามไม่มี วิ โอเคตะลุมาทำไมโอ้โน โอ้โนแคนตาลูป โอ้โน โอ้โนโอ้โนโอ้โน แครอทคือแค่ มันคือแครอทเลยดูร้อนนะนูโอ้นู โอ้นู แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ อ๋อเพื่อนพี่จอยมา แคนตาลูปนะคะแคนตาบูดแคนตาบูดแคนตาลูป โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ขอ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  please please โอ้เพื่อนเพื่อนผมนะเตรียมตัวทำอีเวนต์แล้วเหรอเออมันสายไปแล้วเพื่อน No oh no อยากได้อ๋ออยากได้เจ้านี่เจ้าชิงนี่เจ้าชิงนี่อ๋ออยากได้ขโมยดีไหม ขโมยดีไหม Oh no oh no oh no oh no แต่ก็ยังดีที่ได้ฮันนี่สปริงเกอร์ Oh no oh no oh no oh no อาบนผมก็คือแบบโอ้ no โอ้มันจะใหญ่เบิ้มไปทางไหนเนี่ยเพื่อนโอ้ no โคตรใหญ่เลยน้อง ใหญ่มากหลายล้านเลยเนี่ย ดูดีไหมเนี่ยเติม Robux เติม Robux เย้ พี่ขอพี่ขอแล้วนี่เนี่ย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  นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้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 ยโห อยากได้อันเนี้ยจังเลยพันล้านกว่าล้านเลยนะ เดี๋ยวแบนซะเลย แอด อืม เอิมพี่คิดว่านะพี่ได้เวลาปล่อยปูแล้วล่ะเต็ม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  เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนฉันจะปล่อยปูภายในพริบตานี่ทุกอย่างจะหายไปกับตา เพราะไอ้นั่นจะปล่อยปูโอ้โหไอคนนี้มีแคนเบอรี่ด้วย โอ้โห บักเอกเลยโอ้โหอยากได้จังเลย คอทัชฮะคอทัชคืออะไร คอทัชคืออะไร อ๋อ อ๋อ เฮ้ยสิ รีบพุ่งตรงมาหาทันที โอ้ มาแล้ว กองทัพปูน้อย ปูน้อยทั้งส่วนเลยปูน้อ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 ยน้อยนี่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  นั่นไง ผมจะให้อะไร แล้วผมก็จะให้ตัวนี้ไปเลย อืม เต็ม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  เพื่อนบอกเลยนะว่าตายตายเองตายตายแน่หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์โดนปูพรมขโมยจนร้องคอยชีวิตว่าอย่าปล่อยปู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 อย่าปล่อยปล่อยอย่าปล่อยปล่อย มาวิ่งไวมาให้ใช่คนวิ่งไงมาตามมานะ ยัง นี่นี่ออโรราออโรราฮะโอ้ย ลุง อันนี้มันราคาเท่าไหร่หรอลุง เก้าแสน เฮ้ยฟิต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 คุณยาคุณยา โอ้นี่เขาไม่ให้ผมเลยคืนนี้เขาไม่ให้ผมเลยเขาไม่ให้อะไรทั้งนั้นเลย โอ้โนถ้าผมมี Robux ผมจะขโมยสิ่งนี้ Oh no no oh no oh no oh no I'm a little โอ้โห นี่มีอยู่ในนี้ดีกว่านะเนี่ยไม่ต้องอยู่ในบ้าน อยู่ในนี้แทน อุ่นดีกว่าด้วย โอ้ ไม่น่าเชื่อเนี่ยแล้วเพื่อนผมมีเงินเท่าไหร่ ฮะ billion billion ศูนย์ก็ไม่ได้ลบอะไรเลยนะ หรือว่าเมียนี่แหละ เมียนี้เป็นแบร์โอ้ยเฮ้ยมีต้นไม้ด้วย น่าขโมยจังเลยนะเนี่ยไอ้ศูนย์คนเนี้ย น่าขโมยจัด ชิบชิบชิบ ผมสามารถแบนเขาได้ด้วยการแค่ดีดนิ้ว เขาก็จะถูกแบนออกจากเซิร์ฟเวอร์ผม แล้วไอ้เจ้าโกลเด้นรีแลกจะไม่ถึงใครได้นะ ปูสายลับของผมมันกำลังจะออกปฏิบัติการแล้วนะ บอกเลย ผมบอกเลยการเป็นเศรษฐี money talk money talk money บูดบูดยันโลกสักยีบีดีดวงเฉียงช่างชัว โอเคแล้วพี่ก็จะไป craft อีกนะไป craft ของนะฮะช่วงนี้ชอบติด craft ของนะฮะ นี่โกโก้เอาไปด้วยชิบชิบ ถ้าพี่หยิบโกโก้ไปน้องก็จะรู้ว่าพี่จะใช้สปริงเกอร์ พี่จะใช้อะไรรู้ไหม ก็ ก็จะใช้เจ้าสิ่งนี้ไง นี่นี่นี่ของเพจช็อป cleaning spray เหมือนพี่จะมีอยู่นะนี่ไหนวะ cleaning นี่ไหน cleaning spray โอเคพี่รีบวางมาทันที พี่เตรียมตัวเอาซื้อของทำอีเวนต์เลยนะ อืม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  อืม อืม ทุกคนทุกคนทุกคนอย่าอย่าไปสนใจนะครับอย่าไปสนใจนะอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจสิ่งนั้นนะอย่าไปสนใจสิ่งนั้นเงินน้องๆจะโดนต่อย เจ้าปูยังไม่ทำงาน เจ้าปูยังไม่ออกทำงานอ้าวใกล้แล้วเจ้าปูผม เต็ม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  ดึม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  อืมเออเออเออ เอ้ยโยโบ โบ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 ตายแน่นะโบ โบโอเคอยู่ใช่ไหม จิตวิญญาณโบยังดีอยู่นะโอเคโอเคถ้าจิตวิญญาณโบยังดีอยู่ก็ได้นะ เดี๋ยวเวลาปล่อยปูมาซัด มันยิงไหนของมันเนี่ยโอ้มันอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ไม่สนใจอะไรเลย ไหนเขาดูกองจุ่มหน่อย ไม่ได้ มันจะเปิดกองจุ่ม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  อืม พาราไดเอก จริงๆแล้วพี่ไม่ค่อยชอบนะพาราไดเอกเนี่ยราคามันก็แพงแล้ว skill สัตว์มันก็ไม่ค่อยโหดนะสคาเรียโมโคเนี่ย ไม่โอเคนะ โอ้โหเงินพี่ขึ้นเร็วๆเลย โอ้เร็วๆเลย เร็วเลย ไม่มีอะไรนะ บิดขาดมันคือแบบอืม โอ้โห โอ้โหเจ้าปูเดินกลับบ้านอย่างสวยงาม ทั้งหกตัวกำลังเดินกลับบ้านดิงดิงดิง กลับเข้าสวน <laughs> ไปขโมยไปจ้วงเงินชาวบ้านมา ชั่วร้ายมากๆนะเจ้าปูเพิ่มเนี่ยเจ้าปูเพิ่มมันชั่วร้าย โอ้แบบโอ้แบบกันเลยโอ้แบบกำลังสาอันก็จะไม่ อะเป็นยังไงนะดูอะบะดิมบินดินดูอะปะซาบะบะไดวกะดีวกะเดดงวกะดีดีดูกระดังสว่างโอ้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 ปะกำลังสา เฮปะซิมไหม ไหนพี่ก็จะมาดู gear shop นะฮะ เกียร์บลูดโลบลูด โอ้กดรีขาย อืมกดรีขายแซ่บๆเลย กดลิสปีกเกอร์พี่มีหนึ่งอันคืออันนี้ รหัสที่แล้วพี่ก็ไม่ได้รวยขนาดนี้นะรหัสนี้โคตรรวยเลย เศรษฐีชัดๆมันไอ้รหัสเนี้ยตอนที่มันจะรวยเนี่ยเริ่มต้นมามันก็ต้องใจจากนั้นพี่ก็ให้ของมาจากนั้นก็ซื้อ beanstalk จากนั้นก็ช่วยกันปลูกมันก็เริ่มเจริญเติบโต แล้วก็โอ้ my god มีเรื่องน่าดีใจเยอะมาก มาแล้ว แล้วพี่ก็จะอยู่ไหนวะเนี่ย No มันถึงหายไป Oh no โอ้ยนี่ โอ้ยอยู่นี่ไง มามันดัง และพี่ก็มาซื้อ water can อยู่ ถู ก็ที่สะสมอยู่ มีสะสม มาแล้ว advance ผมเริ่มเปิดแล้ว มาเด้มาเด้กันเถอะ คือว่าแอปเปิลฟูจิวาระไม่อยู่ลิควิด พิกกี้แพรเบลเปอร์ไม่อยู่กีวีไม่อยู่ไพแอปเปิลไม่อยู่บานาน่าไม่อยู่อะโวคาโดไม่อยู่กินแอปเปิลไม่อยู่กบบ้าไม่อยู่ มีแค่ tomato ฮะที่ดีอย่างเดียวนะฮะที่เหลือก็ไม่ค่อยดีนะฮะไม่โหดเลย โอเคมันเติมที่เรียบร้อยแล้ว อืมน่ากินทุกอย่างเลยฮะ และ sugar apple นี่ราคาดีนะฮะ ไข่ชื่อพี่กอมิก อ๋อฟิชฟิช อ๋อเพื่อนพี่เอง ผู้ใคร ลุงเฮ้ยลุงวันนี้ ไอ้โอนู ใครมันนะป้วนเปี้ยนที่สวนผมเนี่ย สวนหมวมใคร อะไร อ๋อเพื่อนผม ไม่เก๋แก๊สไม่เก๋แก๊ส เนอพี่บลู โอ้ นี่ฮะน้องโกโก้ออร่าดิ อุ้ยโกโก้เริ่มราคาดีแล้วนะ โกโก้ราคาดีมากนะฮะ ซื้อได้แค่สองร้อยแต่ว่าขายได้ราคาแพงแพงนะ ที่ไหนละโคตรบักถูก ว้าว ว้าว nice โอ้คนนี้ดีนะ ดีมากมากนะฮะ ให้ทุกอย่างดิ โอ้ ไปเลย เต็ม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 กลับบ้านแล้ว อีกสามสิบเอ็ดนาทีพวกเตรียมใจไว้ก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าอย่าอย่า อย่าลุกลี้ลุกลนให้มากพวก โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ยังไม่มีใครไล่รับรางวัล